อาหารจากกัญชามีมาให้เลือกหลากหลายเมนู ท่ามกลางข่าวที่ชวนสงสัยกินได้มากแค่ไหน และใครที่ต้องห้ามกิน ต่อไปนี้คือข้อเท็จจริงและคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทสอบถามกับอาจารย์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการใช้กัญชาทางการแพทย์
จริงๆกัญชาก็เป็นผักชนิดหนึ่งมีสรรพคุณดูแลสุขภาพเป็นส่วนหนึ่งในเมนูอาหารของเราได้
และหัวหน้าศูนย์หลักฐานเชิงประจักษ์โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศร
จากที่เรารวบรวมภูมิปัญญาการใช้ของคนไทยตามองค์ความรู้ดั้งเดิมเขาบอกว่าเวลาเอากัญชามาผสมเครื่องเทศเครื่องแกงมันจะทำให้เลือดลมไหลเวียนดีแข็งแรงกินอาหารอร่อยนอนหลับได้ง่าย
ปรุงอาหารจากกัญชาหลักสำคัญที่ต้องเข้าใจคือความแตกต่างของกัญชาที่ผ่านความร้อนและไม่ผ่านความร้อน
สารตามธรรมชาติในใบกัญชาเนี่ยไปผ่านความร้อนเนี่ยตัวนี้มันจะเปลี่ยนไป THCA มันจะกลายเป็น THC เฉยๆ CBDA มันจะกลายเป็น CBD เฉยๆซึ่งจะออกฤทธิ์อีกแบบหนึ่งตัว A ต่อท้ายเนี่ยมันคือคำว่า acid
กัญชาส่วนที่ยังไม่ผ่านความร้อนใบที่เราเด็ดออกมาจากลำต้นตัวนี้จะเป็นกรดของสารเมาซึ่งไม่ผ่านสมองไม่ทำให้เกิดการเมาการศึกษาวิจัยในปัจจุบันเนี่ยเขาก็พบว่าช่วยลดการอักเสบในร่างกายได้ดีถ้าใครที่เพิ่งเริ่มกินก็ให้กินปริมาณน้อยๆก่อนนะคะจะครึ่งใบ1ใบส่วนในกรณีที่เรามาปรุงอาหารผ่านความร้อนหรือเราเก็บมาระยะเวลาหนึ่งแล้วเนี่ยตัวกรดของสารเมาจะถูกแสงถูกความร้อนในอากาศเนี่ยเปลี่ยนไปเป็นสารเมา
ความร้อนมันจะไปเปลี่ยนสารในกัญชานะครับถ้ามีความร้อนเนี่ยข้อควรระวังก็คืออย่าใส่เยอะเกินไปทำให้มีฤทธิ์เมามันก็ต้องพอดีพอดี
ตัวสารเมาเองเนี่ยในปริมาณน้อยๆเนี่ยเขาก็ช่วยทำให้กินข้าวได้ทำให้อาหารอร่อยขึ้นแต่ว่าถ้าได้รับในปริมาณสูงเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดผลข้างเคียงเช่นมีใจเต้นเร็วปวดศีรษะได้
เราค้นพบว่าการได้รับสารกัญชาครบถ้วนร่วมกันไปก็จะดูแลสุขภาพเราดีขึ้นไปกระตุ้นระบบกัญชาตามธรรมชาติในร่างกายของเราได้ดียิ่งขึ้น
กัญชามีจุดเหมาะสมของประโยชน์สูงสุดไม่ใช่ยิ่งกินมากยิ่งดี
เป็นระฆังคว่ำคือหมายความว่าประสิทธิผลที่เราต้องการจะดีแค่จุดหนึ่งค่ะพอเลยจุดสมดุลนี้ไปแล้วเนี่ยยิ่งเพิ่มขนาดยิ่งเพิ่มผลข้างเคียงแล้วแต่ละคนเนี่ยก็ตอบสนองแตกต่างกัน
แล้วเราจะกินได้มากน้อยแค่ไหนครับ
ก็สัก 2-3 ใบไม่เกินนะครับ
ถ้าเราไม่ได้มีอาการของโรคหรือไม่ได้มีความเจ็บป่วยอะไรก็ไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องกินหรือถ้าจะกินก็กินปริมาณน้อยๆนะคะแต่โดยส่วนตัวเนี่ยอยากจะเรียกร้องให้ผู้ประกอบการต้องแสดงสัญลักษณ์อาหารที่มีกัญชาอยู่มากน้อยเท่าไหร่เพื่อที่ผู้บริโภคเนี่ยจะเลือกได้อย่างเหมาะสมเช่นคนที่ร่างกายผอมหรือคนที่ไม่เคยกินเลยจะต้องการสารกัญชาไม่ได้เยอะมากครึ่งใบถึง1ใบ
ปัจจุบันมีการทำเป็นขนมด้วยนะเช่นบราวนี่คุกกี้ต้องระวังมันจะเกินขนาดเนื่องจากมันมีการผ่านความร้อนก็เช่นกันก็คืออย่ากินเยอะต้องกินน้อยๆเหมือนกับที่เราใช้ยาน้ำมันกัญชาหยดเลยอย่างถ้าเป็นบราวนี่เนี่ยนะฮะก็อาจจะต้องแค่ปลายนิ้วก้อยนะ <laughs> เริ่มชิมจากปลายนิ้วก้อยแค่นั้นห้ามกินทั้งก้อนไม่งั้นจะเมาได้
และยังมีกลุ่มคนที่ไม่ควรกิน
อันที่1คนที่มีประวัติแพ้กัญชาอันที่2หญิงตั้งครรภ์หญิงให้นมบุตรยังไม่ทราบว่าขนาดที่เท่าไหร่ที่จะปลอดภัยในคนกลุ่มนี้
กลุ่มเด็กและสตรีมีครรภ์โดยทั่วไปก็พยายามเลี่ยง นะครับ
กลุ่มที่ 3 เยาวชน ซึ่งมีการศึกษาเนี่ยก็พบว่า THC อาจจะมีผลต่อพัฒนาการของสมอง กลุ่มที่ 4 ผู้ป่วยที่ใช้ยาละลายลิ่มเลือด โดยเฉพาะยาวาฟาริน
คนที่เจ็บป่วยด้วยโรคที่ยังไม่นิ่งนะโรคหัวใจโรคปอดโรคไตก็ไม่ควรจะใช้มีประวัติโรคทางจิตเวชหรือมีประวัติครอบครัวที่มีโรคทางจิตเวชก็อาจจะมีความเสี่ยงที่จะมีอาการหลอนได้
ผู้ป่วยที่มีปัญหาการทำงานของตับไตหรือว่าผู้ป่วยที่ได้รับยาที่ออกฤทธิ์ต่อจิตหรือประสาทหรือผู้ป่วยโรคเรื้อรังอื่นๆที่ควบคุมอาการไม่ได้พิจารณาประโยชน์กับความเสี่ยงให้ชัดเจน
การกินอาหารกัญชาผู้ป่วยจะคาดหวังสรรพคุณอะไรได้บ้างไหมครับ
แน่ๆก็คือช่วยให้ทานข้าวได้ทานอาหารได้อร่อยขึ้นส่วนในเรื่องของการบรรเทาปวดนอนหลับหรือว่าไปรักษาโรคซับซ้อนเนี่ยเราไม่พบจากการใช้อาหาร
ดังนั้นสรุปแล้วเรื่องอาหารผสมกัญชานี่เป็นยังไงครับ
อยากจะแนะนำประชาชนกินผักผลไม้ให้เยอะขึ้นส่งเสริมสุขภาพดีมากกระตุ้นระบบกัญชาตามธรรมชาติของร่างกายเราได้ด้วยก็คือไม่หวังพึ่งกัญชาอย่างเดียว
สิ่งที่ดีที่สุดก็คือเริ่มปริมาณน้อยๆแล้วก็สังเกตเช่นเลือกเมนูมีใบกัญชาปรุงผสมอยู่สักครึ่งใบเป็นขนาดที่ปลอดภัยใช้ได้
เข้าใจทั้งประโยชน์และข้อจำกัดช่วยให้การจัดการประสิทธิภาพทำได้ดีขึ้นนะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์
ชัวร์ก่อนแชร์ คิดก่อนลง ตรองก่อนส่ง เพื่อความจริง
สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม